รื่องของความประทับใจในบทบาทของความเป็นแม่ขอมาขยับมาที่เรื่องนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเอามือก่ายหน้าผากกันตามๆกันเลยคุณผู้ชมบอกว่าอะไรข้าวของมันแพง
ทำไมคะ อ๋อค่ะ
ตอนนี้คนท่องสโลแกนแบบนี้ ของแพงค่าแรงถูก
อา
คนที่จะโอดโอยคือใครคะลุงลงจตุรงค์มกจกค่ะอย่างที่บอกค่ะคุณพี่ลงเนี่ยเป็นเจ้าของร้านครัวลุงลงอยู่ที่ราชบุรีเมนูเด็ดที่ร้านคุณดูอะไร
หมูหันค่ะ
หมูหันนี่แหละ signature ครัวลุงลงเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะพอช่วงนี้ข้าวของมันแพงขึ้นเราก็เลยคุยกับพี่ลงหน่อยว่าโอ้ยพี่ลงเป็นยังไงบ้างซิช่วงนี้
ค่ะ
ครัวลุงลงเป็นยังไงขยับราคากันสักขนาดไหนลุงลงบอก
ขยับไหมคะ
งี้ขาดทุนสิจ้ารออะไร โอ้มันขึ้นราคาใช่ของมันขึ้นขนาดนี้
ด้วยราคาหมูมันขึ้นสูงมากแล้วก็ก๊าซหุงต้มอีก
แล้วไหนคุณผู้ชมคือลุงลงบอกว่าขยับขึ้นราคาเนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่ดี
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆต้นทุนของหมูเนี่ยมันก็แพงอยู่แล้วพอขอขยับราคานิดนึงโอเห็นใจเหมือนกัน
ค่ะ
เห็นใจผู้บริโภคแต่บอกว่าลูกค้าน่ารักลูกค้าก็เข้าใจนะ
อ๋อค่ะ
ว่าสถานการณ์แบบนี้ก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป
ช่วยกันค่ะใช่ค่ะ
ลุงบอกว่าจริงๆอ่ะในครัวลุงลงเนี่ยเมนูหมูเนี่ยมีไม่เยอะ
ค่ะ
ก็ขอขยับปรับราคานิดนึงแต่ว่าเมนูอื่นยังมีเหมือนเดิมถามลุงลงว่าโอ้ลุงลงสู้ไหวไหมอ่ะลุงลงบอกก็ต้องสู้ว่ะหนูเอ้ยทำยังไงล่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนเราก็ต้องสู้ต่อแล้วลุงลงบอกว่าร้านของครัวลุงลงเนี่ยมันต้องทำเพราะว่ามันเป็นธุรกิจแบบครอบครัว
ครอบครัว
ลุงลงเปิดร้านเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหวังกำไรร่ำรวยอะไรแต่เขาคิดว่าเปิดร้านให้เป็นที่ทำมาหากินของคนในบ้านที่สำคัญคุณผู้ชมแม้จะบอกว่าตัวเองไม่ได้เจ็บหนักนะแต่มีเรื่องอัดอั้นตันใจอยากฝากผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงเรื่องที่ลุงอยากฝากเป็นยังไงไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
ธุรกิจจ๋ามันไม่ใช่ธุรกิจเพื่อหวังผลกำไร มันเป็นธุรกิจเพื่อครอบครัวเขาก็จะได้มีงานทำกัน
จ้ะ
ไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่ทำไม่ขายมันก็ไม่มีงานทำสิ่งที่อยากจะขอตอนนี้
ค่ะ โควิดจ้ะ จ้ะ
คือจากประชาชนคนเล็กๆคนหนึ่งที่ทำมาหากิน
จ้ะ
ขอให้ทางภาครัฐช่วยหน่อยออกมา action หน่อยเพราะตอนนี้ท่านอาจจะออกมา action แล้ว หรือทำอะไรนู่นนี่นั่นแล้ว แต่ว่าเรายังไม่รู้สึก ต้องให้เรารู้สึกด้วยเราเนี่ยเราตัวเล็กๆคนหนึ่งอยากจะให้มันรู้สึกว่า เขาทำไว้เขาช่วยไว้อุดหนุนตรงนี้อัดตรงนี้ยัดตรงนี้หรือปรับตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้ช่วยหน่อยไม่งั้นประชาชนจะตายกันหมด
อารมณ์มันเต็ม
มาเต็มจริง
หน้าแดงก่ำเลยอะ
มาเต็มทุกอย่าง
อารมณ์ฝากนะลุงลงบอกว่าฝากในฐานะประชาชนตาดำๆไม่ได้ฝากในฐานะผู้ประกอบการ
ค่ะ
ฝากในฐานะประชาชนที่ก็หากินเหมือนกันนี่แหละก็อยากให้ช่วยแต่ถ้าช่วยแล้วก็ช่วยได้ก็ช่วยกันอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ